หนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนขยะแขยงในการทำคลิปวิดีโอนะครับคือคนชอบคิดว่าคลิปวิดีโอมันต้องสั้น ซึ่งจริงนะครับคือประเด็นสำคัญคือคนอาจจะเคยได้ยินว่าเอ้ยทำคลิปวิดีโอมันต้องสั้นนะแล้วพอคุณได้ยินแบบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเวลาคุณมาถ่ายคลิปคุณเลยกดดันไงเฮ้ยเราจะถ่ายคลิปยังไงวะให้เราถึงหนึ่งนาทีแบบห้ามเกินนะห้ามเกินนาทีครึ่งห้ามยาวเกินไปทุกอย่างต้องกระชับเครียดไหมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมจะบอกมือใหม่ก็คือว่าถ้าคุณจะทำคอนเทนต์นะ ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองอาจจะพูดวนพูดยาว พูดไปก่อน แล้วสิ่งนี้มันจะเบาความกังวลคุณได้มากพอคุณคิดว่าเอ้ยยังไงเดี๋ยวก็มาตัดต่อทีหลังได้นะครับถ้าใครก็ตามนะครับที่ติดปัญหาเรื่องการทำคอนเทนต์นะครับตอนนี้ผมมีโปรแกรมเจอตัวที่ชื่อว่า The Content Group Coaching นะครับเรียนเจอตัวกัน ห้าถึงแปด คนนะครับวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีนาคมนี้คืออันนี้เนี่ยผมจะพาคุณจับมือทำเลยว่าเอ้ยทำคอนเทนต์ทำยังไงนะครับแล้วที่สำคัญคือผมอัดคลิปวิดีโอให้ด้วยหนึ่งคลิปนะครับตัดต่อให้เรียบร้อยและมีแถม photo shoot ด้วยโอ้โหคุณโคตรคุ้มอะนะครับคือเพจคุณจะต้องดูแพงดูดีและผมจะสอนว่าถ้าจะทำคอนเทนต์ให้เหมาะกับเพจคุณเหมาะกับธุรกิจของคุณคุณจะต้องทำยังไงนะครับตอนนี้จากราคาเต็ม สองหมื่นเก้าพัน บาทผมลดให้เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทราคานี้ผมให้สามสิทธิ์เท่านั้นนะครับทักไปที่ ไลน์ แอด Kevinteerasak ขอบคุณครับ